เดือดทั้งประเทศ ตำรวจงัดหมายเรียก สี่ คนในบ้านนัทปง หลังผลชันสูตรพบไซยาไนด์ คำถามค้างคาทำไมบิ๊กถึงหายหัวไม่โผล่งานศพ คดีโคตรสะเทือนวงการข่าว การเสียชีวิตปริศนาของณัฐวุฒิ ปงลังกา หรือนัทปง ผู้สื่อข่าวช่อง แปด อายุ สามสิบห้า ปี ที่ถูกพบกลายเป็นศพในบ้านพักอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ช่วงเช้าวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ทำให้คนทั้งวงการงงแดกกันหมด เพราะตอนแรกผลชันสูตรบอกว่า หัวใจเต้นผิดจังหวะ แต่พอห้องปฏิบัติการลงลึกเท่านั้นแหละ โป๊ะแตก สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดๆ พบสารไซยาไนด์ทั้งในเลือด และกระเพาะ ระดับเข้าขั้นฆ่าชีวิตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาเหตุการตายนี่แม่งชัดจนเถียงไม่ได้แล้วว่า นี่มันไม่ใช่การตายธรรมดา ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่ล้มใจวาย แต่มันเข้าข่าย โดนของถึงตาย ตำรวจไม่รอช้าประชุมเครียดทั้งวัน สั่งออกหมายเรียก สี่ คนในบ้านนัทปง วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรีเดชพลี คงดี ผบก.นนทบุรี นั่งหัวโต๊ะประชุมเครียดตั้งแต่เช้า รวมตำรวจสืบสวนทั้งจากภาคหนึ่ง ภูธรจังหวัดนนทบุรี สภ.บางกรวย สรุปคือ สั่งให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกคนที่อยู่ในบ้านนัทโป ตอนเกิดเหตุทั้งหมด สี่ คน ผู้ชาย สอง คน ผู้หญิง สอง คน ทำงานอยู่ฝ่ายข่าวช่อง แปด ทั้งหมดนั่งกิน นั่งดื่ม นั่งคุยอยู่โต๊ะเดียวกับนัทปงก่อนตาย และฟาดเข้าไปอีกหนึ่งว่า ก่อนหน้านี้ตำรวจนัดสอบหลายรอบ แต่ทั้งสี่คนบอกตกลงเวลาไม่ได้สักที กูแบบ มึงอยู่ในเหตุการณ์นะเว้ย ไม่ใช่คนนอก มึงควรเรียกมาเคลียร์ตัวเองป่ะ แต่นี่กลับคุยกันไม่ได้เวลาครับพี่ แบบนี้ก็ชวนให้คิดได้อยู่แล้วว่า แม่งมีอะไรหรือเปล่า ประเด็นเดือดของเดือด ทำไมบิ๊กเพื่อนคนสุดท้ายที่อยู่กับนัทปง หายหัว ไม่โผล่งานศพแม้แต่วินาทีเดียว นี่คือคำถามที่คนทั้งโลกโซเชียลแม่งอยากรู้ เพราะข้อมูลที่หลุดมาตรงกันหมดว่า คนที่อยู่กับนัทปงก่อนเสียชีวิตคือบิ๊ก แต่สิ่งที่โคตรผิดสังเกตคือ พอบ่ายวันเดียวกัน บิ๊กหายตัวไปเลย ไม่ไปงานศพ ไม่โผล่รดน้ำศพ ทั้งที่อีก สามสี่ คนไปกันครบ พุทธอภิวรรณพูดกลางรายการ ลุยชนข่าวแบบฟาดฟาดว่า ตอนผิดข่าวแรกผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้บิ๊กมันอยู่ในที่เกิดเหตุ เพราะไม่มีใครบอก มารู้จากโอทีหลังว่าบิ๊กเป็นคนอยู่กับนัทโปงก่อนตายเป็นคนสุดท้าย แต่วันรดน้ำศพ มันก็ไม่มา ก่อนหน้าอยู่ด้วย หลังเกิดเหตุหายไปเลย ทุกคนไปงานศพหมด ยกเว้นบิ๊กคนเดียว แบบนี้ไม่ให้คนสงสัยแม่งก็แปลกแล้วไม่วะ คำชี้แจงของบิ๊กที่ฟังแล้วก็เออโอเคละ แต่มันแปลกอยู่ดี บิ๊กบอกว่า ตัวเองติดเรียนอยู่ภาคเหนือ คิดว่าศพนัทพงษ์จะลำเลียงขึ้นเหนือ ก็เลยบินไปรอที่นั่น ไม่รู้เลยว่าศพถูกตั้งที่นนทบุรี บอกว่าไม่ได้หนี แค่เข้าใจผิด ก็พูดได้ แต่มึงอยู่ในเหตุการณ์ที่เพื่อนตายทั้งคนนะเว้ย ใครมันจะไม่ตามข่าว ใครมันจะไม่ถามใครสักคนก่อนบิน มึงทำงานวงการเดียวกัน ระบบไลน์ระบบกลุ่มข่าวมีเป็นสิบ แต่เลือกจะไม่รู้ อันนี้คนมันก็สงสัยกันทั้งประเทศอยู่ดี ที่สุดแล้ว บิ๊กต้องออกมาตอบทุกอย่าง เพราะตอนนี้ตำรวจต้องการปากคำสี่คนในบ้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นมีบิ๊ก ถ้าไม่มีอะไรทำไมต้องหลบ ถ้าไม่ได้ทำทำไมไม่รีบมาเคลียร์ ถ้าเป็นเพื่อนกันจริง วันเพื่อนตายทำไมไม่มาแม้แต่วินาทีเดียว คดีนี้แม่งไม่ใช่คดีเล็กๆแล้ว เพราะคำว่าไซยาไนด์โผล่เมื่อไหร่ ทุกอย่างแม่งไปไกลเกินจะมองเป็นอุบัติเหตุ ขอให้ความจริงโผล่ไวๆ และขอให้นัทปงได้ความเป็นธรรมแบบไม่ต้องมีใครมุบมิบ กูบอกเลย คดีนี้ถ้าตำรวจไม่ลุยจริง ประเทศนี้มีเดือด และคนในบ้านวันนั้น มึงหนีไม่พ้นต้องตอบทุกคำถาม